สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ นี่เราจะมาเก็บบักฮุงไปตำครับนะครับ บักฮุงฝีมือยายปลูกครับเนี่ยโอ้โหโตโต ลูกโตมากครับ <laughs> นะครับตำได้กินได้5 วันเลยครับนะครับ <laughs> จากปุ๋ยขี้หนูครับนะครับ ต้นเบลิ่มครับ <laughs> ดูลูกมันก่อนดูลูกมันครับนะครับ อันนี้ผักฝีมือยายครับตรงนี้ยายปลูกไม่ได้ครับฝนตก ปุ๋ยขี้หนูนะครับเนี่ยครับปุ๋ยขี้หนูเรา นะครับ ผักแป้นนะครับหรือว่ากุ้ยช่ายนะครับนะครับ ลงกระหล่ำยายครับนะครับ เพียบครับนี่ครับ พืชผักสวนครัวลวกกินได้ครับอันนี้ต้นพริกครับนะครับพริกนะครับ พริกเพียบ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าฟาร์มครับ นี่เป็นหญ้าหวานอิสราเอลครับที่เราปลูกไว้ให้หนูนะครับ โปรตีนสูงครับ20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับต้นอ่อนยอดอ่อนมันครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นหอมเนี่ยครับปุ๋ยขี้หนูทั้งนั้นนะครับเนี่ยครับก็ไปใส่ ผักเจริญงอกงาม ดีเยี่ยมนะครับ อันนี้ได้ น้ำจากฝนนะครับโอ้โหขึ้นเร็วมากเลยครับเนี่ยครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นโซลาร์เซลล์ครับใช้ในฟาร์มนะครับนะครับ โซลาร์เซลล์ทั้งหมด เราก็ใช้เป็น LED ครับ ที่ฟาร์มนะครับ ผมไม่ทำใหญ่นะครับฟาร์มผมเอาทำให้พอ ดูแลได้นะครับ ผมเดินไม่ได้แต่ว่าก็ทำไปเป็นฟาร์มตัวอย่างผมก็มีทีมงาน มีเครือข่าย รวมๆกันบ่อก็ประมาณ 300-400 บ่อครับพ่อแม่พันธุ์อยากได้รุ่นไหนก็บอกมานะครับ แต่ช่วงนี้รุ่นใหญ่ๆผลิตไม่ทันครับโตไม่ทันนะครับคนอยากได้โล7โล8อะไรเงี้ยโล5หลักกิโลอะไรเงี้ย ผลิตไม่ทันครับโตไม่ทันมีก็2 เดือน3 เดือนนะครับ บรรยากาศหน้าฟาร์มนะครับ คนสั่งเยอะครับหลายร้อยตัวพ่อแม่พันธุ์นะครับ หนูเนื้อก็300-400 โลนะครับ <laughs> ไม่มีปัญญาส่งนะครับ อันนี้ก็ทำป้ายใหม่นะโครงสร้างแข็งแกร่งนะครับ ป้ายก็เป็นศูนย์ การเรียนรู้ครับ การเพาะเลี้ยงหนูพุกยักษ์นะครับ แถว บ้านผมในภาคเหนือ เขาเรียกหนูปุ๊กนะครับภาษาเมืองกับเมืองของห้องหนูปุ๊กนะครับ หนูปุ๊กนะครับหนูปุ๊กหนูแน่นะครับ คั่วแฮมเหมาะขนาดนะครับนะครับ คั่วแฮมกาผัดกะเพรากาย่างปิ้งย่างกาเหมาะครับ นะครับหนูปุ๊กนะครับภาษาเหนือนะครับ บางคนก็เรียกหนูภูเขานะครับ ภาคอื่นก็เรียกหนูแผงนะครับ ภาคอีสานเรียกหนูแผงภาคกลางก็เรียกพุกใหญ่เรียกหนูนานะครับ แต่มันก็เป็นพุกเดียวกันนะครับ แต่ มันจะมีพุกสองอย่างนะพุกใหญ่กับพุกเล็กนะครับ พุกเล็กตัวเต็มที่ก็ไม่เกิน6 ขีด 7 ขีดนะครับ แต่พุกใหญ่นี่ตัวเต็มที่ก็เป็น2 กิโลนู่นนะครับ นี่ก็กำลังปรับปรุงฟาร์ม แต่ก็จะว่าจะทำหนูคอนโดเพิ่มนะครับ มันผลิตไม่ทันครับก็เลยต้องทำแล้วก็แยกคอก ทั้งหนูแผงเผือกทั้งหนูพุก ยักษ์นะครับ ลูกค้าสั่งจองเยอะนะครับตัวไซโลก็มีนะครับจองไว้เยอะนะครับ ก็กำลังเร่งผลิตให้นะครับ แต่เย็นๆนิดนึงแต่ว่ารุ่น 2-3 เดือนนี่ไม่ต้องรอคิวนานครับ มีให้ได้ตลอดนะครับเพราะมันผลิตเร็วนะครับ แต่ถ้าจะเอาไซโลโล 5โล 6มันต้องใช้เวลาหลายเดือนนะครับกว่ามันจะโตนะครับ อย่างน้อยก็โตเดือนละขีด2 ขีดประมาณ2 ขีดขีดครึ่ง2 ขีดนะครับ อย่างเช่นโล 7โล 8อะไรก็ประมาณ10 เดือน9 เดือน 10 เดือนนะครับ คนสนใจเยอะครับ ตัวใหญ่ๆเอาไว้โชว์ได้นะครับผม <laughs> ก็ใครสนใจอยากมาดู วิธีการเลี้ยงขั้นตอนต่างๆรูปแบบต่างๆที่ผมทำไว้ผมมีทั้ง แบบเลี้ยงรวมนะครับแบบทั้งแบบไม่แยกคอกแบบแยกคอกนะครับห้องขุนหนูคอนโดเพียบครับผม สนใจรุ่นไหนก็ติดต่อมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ